คุณผู้ชมคะการท่องเที่ยวที่ขยายตัวอย่างรวดเร็วของธุรกิจนะคะโดยเฉพาะภาคการท่องเที่ยวของไทยกับจีนนะคะก็ทำให้ธุรกิจสายการบินอย่าง นิวเจน แอร์เวย์ส เองนะคะสามารถที่จะมีผลการดำเนินงานที่น่าสนใจค่ะเปิดให้บริการนะคะเพียงแค่ 2 ปีก็คาดว่าปีนี้นะคะน่าจะสามารถทำรายได้กว่า 5,000 ล้านบาทและให้ผู้บริการสำหรับผู้โดยสารนะคะได้ถึง 1 ล้านคนด้วยกัน
สายการบิน นิวเจน แอร์เวย์ส จัดงาน New Gen Airways Second Anniversary Together หลังเปิดเส้นทางบินครบ 2 ปี มียอดผู้โดยสาร 1 ล้านคน โดยให้บริการการบินแบบเช่าเหมาลำในเส้นทางไทยจีน รองรับตลาดนักท่องเที่ยวจากแดนมังกรที่ขยายตัวเฉลี่ยมากกว่า 10% ต่อปี นอกจากนี้ นิวเจน แอร์เวย์ ยังได้รับการโหวตจากนักท่องเที่ยวจีน ให้เป็น1ใน 10 ของสายการบินยอดนิยมประจำปีนี้อีกด้วยพลอากาศเอกประจินจั่นตอง รองนายกรัฐมนตรีประธานภายในงานกล่าวว่า ภาครัฐพร้อมที่จะสนับสนุนสายการบินของคนไทย และผลักดันให้สนามบินดอนเมืองเป็นศูนย์กลางการบินแห่งที่ 2 ของประเทศ และยังตั้งเป้าให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางการบินของโลก โดยต้องอาศัยความร่วมมือของทุกภาคส่วน เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้ธุรกิจสายการบินของไทย ด้านนายประมุขชัยวัน ประธานกรรมการบริหาร นิวเจน แอร์เวย์ กล่าวว่า นิวเจน แอร์เวย์ มีจุดเด่นคือ การให้บริการบินตรงในรูปแบบเที่ยวบินประจำหรือ Scheduled Charter Flight ที่มุ่งเน้นการบินตรงหรือ Point to Point จากเมืองรองของประเทศจีนมาสู่ประเทศไทย รวม 19 เส้นทาง โดยไม่ต้องไปต่อเครื่องที่สนามบินหลัก ทำให้ประหยัดเวลาเดินทาง และมีเที่ยวบินให้บริการทุกวัน สามารถรองรับผู้โดยสารได้กว่า 90,000 คนต่อเดือนและ 1 ล้านคนต่อปี นายเจริญพงษ์ ศรประสิทธิ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร นิวเจน แอร์เวย์ เปิดเผยว่า ช่วง 2 ปีที่ผ่านมาธุรกิจของ นิวเจน แอร์เวย์ เติบโตอย่างรวดเร็ว โดยในปีที่แล้วบริษัทมีรายได้ 2,700 ล้านบาท และคาดว่าปีนี้จะมีรายได้กว่า 5,000 ล้านบาท พร้อมตั้งเป้าที่จะเพิ่มจำนวนเครื่องบินที่ให้บริการ 4-6 ลำต่อปี และยอดผู้โดยสารเพิ่มขึ้นปีละ 1 ล้านคน และมีแผนเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เพื่อระดมทุนไปใช้ในการก่อตั้งศูนย์ฝึกการบิน และจัดซื้อเครื่องฝึกการบินจำลองสำหรับอบรมและเพิ่มบุคลากรทางการบินของประเทศ
ของ New Gen เราเนี่ยจะได้เปรียบตรง สายการบินทั่วไปตรงที่เราบินแบบ point to point จากเมืองไปสู่เมืองนะครับ ก็ลูกค้าจะได้ประโยชน์ก็คือ 1 ประหยัด เวลาการเดินทาง ไม่ต้องเดินทางผ่านเมืองหลัก สมมุติจากเมืองรองเนี่ยถ้าเกิดจะเข้าเมืองไทย ปกติเขาต้องผ่านไปเซี่ยงไฮ้ก่อน หรือไปกวางโจวก่อน หรือไปปักกิ่งก่อนนะแต่ของเราเนี่ยสามารถบินตรงจากเมืองรองเข้ามาเที่ยวประเทศไทยเลย 1 ประหยัดเวลา 2 ประหยัดค่าใช้จ่ายนะ
ปัจจุบัน นิวเจน แอร์เวย์ มีเครื่องบินให้บริการรวม 8 ลำ ซึ่งรวมถึง Boeing 737-400 และ Boeing 737-800 และได้ติดตั้งอุปกรณ์ Split Scimitar Winglet หรือ SSW เป็นแห่งแรกในภูมิภาคเอเชีย ซึ่งช่วยประหยัดพลังงาน พร้อมทั้งยังลดอัตราการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และลดเสียงในช่วงที่เครื่องบินกำลังบินขึ้นได้อีกด้วย Smart Biz เศรษฐกิจติดจอรายงาน